สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นประจำเหมือนเช่นเคย เราอยู่กันที่เดิมครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A เสรีไทย ซอย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ต้นยูสคาร์วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ใครกำลังมองหารถซีดานนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ผ่อนค่างวดสบายๆนะครับ เป็นรถเก๋งราคาหลักล้านเหลือหลักแสนนะครับ วันนี้มีแนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เลยนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY ครับคุณผู้ชม เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ G Extremo สองพันสิบสาม สีดำนะครับ เข้าใหม่ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครกำลังมองหารถเก๋งสวยๆนะครับ เป็นเก๋งซีดาน ได้ชุดแต่งนะครับ ในโฉมของตัว Extremo นะครับ ชุดแต่งรอบคันมาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม แท้นะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าก็ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ daytime เอ่อ โทษทีครับ ไฟตัดหมอก กระจังหน้านะครับ คิ้วโครเมียม ชุดแต่งนะครับ รอบคันเลยจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ภายในจะได้เบาะสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ คันนี้ นี่ครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆ ใครกำลังมองหาอยู่ก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย วันนี้มารีวิวคันนี้เพิ่มเติมกันนะครับ รายละเอียดสวยโครงสร้างเดิมพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานที่น่าใช้งานนะครับ ราคาก็ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เป็นรถเก๋งที่น่าใช้ครับ ภายในภายนอกหรูหรากว้างขวางนะครับ เหมาะกับสไตล์ผู้บริหาร จากราคาเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างนะครับ ภายในภายนอกของเจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G Extremo สองพันสิบสาม คันนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ก็มีมาให้ซ้ายขวาเลย กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ชุดแต่ง Extremo ก็เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ได้มาครบเลย นี่ครับ วนให้ดูกันนะครับ เครื่องยนต์เป็นขนาด สองจุดศูนย์ เบนซิน วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์ออโต้ ล้อแม็กอัลลอย เดิมโรงงาน ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลัง ไซส์ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ก็ได้ไซส์ สิบหก นิ้วมา ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับ น็อตห้ารูนะครับ อัลลอยสีเงิน สียางก็จะเป็น สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ นะครับ อาร์ สิบหก ใส่มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วกระจกมองข้างก็จะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ บริเวณกระจก สี่บานนะครับ ก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับผมทั้งบนและล่างเลยนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ด้วยคิ้วโครเมียม เส้นสายโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ กระจกเดิมโค้ดเดิมนะครับ แล้วก็เสา A เสา B เป็นดำดำเงานะครับ มือจับ นะครับ ก็จะมาพร้อมคิ้วโครเมียมเช่นกันนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงาม สเกิร์ตด้านข้างนะครับ รวมถึงสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังด้วยนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตด้านข้างก็จะมีโลโก้นะครับ Extremo แปะอยู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นชุดแต่ง Extremo เดิมแท้โรงงานนะครับคันนี้ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลัง นะครับแม็กสิบหกนิ้ว แม็กเดิมโรงงานนะครับใส่มาด้วยยางมิชลินนะครับไซส์ยางก็เป็น สองหนึ่งห้าทับหกสิบ นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นเชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุด นะครับแล้วก็มีตัว duck bar ด้านหลังนะครับตรงนี้นี่ครับ มี duck bar เพิ่มความสปอร์ตนะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้ Camry เป็นโครเมียม ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวา ด้านบนนะครับจะมีคำว่าโลโก้ สองจุดศูนย์ จี ส่วนด้านล่างจะมีโลโก้ Extremo แบบนี้อยู่นะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับเดิมโรงงานนี่ครับ ไฟท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีน้ำเข้านะเดิมโรงงานสวยๆเลยไฟท้าย สเกิร์ตสวยนะครับเซ็นเซอร์ให้สองจุดสำหรับด้านหลังนะครับ นี่ฮะ คิ้วโครเมียมต่างๆก็อยู่เดิมโรงงานไฟท้ายซ้ายขวา ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับเพื่อนๆคันนี้นะครับ สองจุดศูนย์ จี Extremo นี่ครับใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับได้สีดำด้วยนะฮะ สปอร์ตหรูลงตัวนะครับ ล้อแม็กอัลลอยก็ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับไม่มีปีนฟุตบาทไม่มีแตกไม่มีรอยเบียดนะครับ นี่ครับสวยงาม สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับดูรถจริงมาทดลองขับได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โลโก้นะครับ Extremo นะครับซ้ายขวา จะอยู่บริเวณสเกิร์ตด้านข้างนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ มือจับโครเมียมนะครับคิ้วตัวยางรีดน้ำฝนนะครับขอบ กระจกทั้งสี่บานนะครับบนล่างจะเป็นคิ้วโครเมียมคันนี้ใส่ฟิล์มประหลอดมานะครับ ติดฟิล์มมาแล้วนะครับเป็นฟิล์มประหลอดใครที่ไม่ชอบฟิล์มประหลอดสามารถเปลี่ยนเป็นฟิล์มดำได้นะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเดิมโรงงานเครื่องยนต์เป็นแบบ วี วี ที ไอ นะครับ วี วี ที ไอ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะครับ นี่ฮะรอบคันก็สภาพสวยเลยคันนี้นะครับ พร้อมใช้งาน ใครหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รถสวย พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Toyota Camry นะครับก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารได้โฉม Extremo ที่เป็นชุดแต่งมาให้ครบแบบนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยว่าคันนี้ภายในเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า Extremo คันนี้นะครับ ไปดูภายในกันเลยครับ กุญแจคันนี้ก็จะเป็น รีโมทแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มปลดล็อกส่งสัญญาณเสียงเปิดฝาท้ายที่รีโมทได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับกุญแจแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูด้านในนะครับ ขออนุญาตดูพาดูด้านหลังกันหน่อยฝาท้ายด้านหลัง นี่ครับ กดไปนะฮะแช่ไว้นะครับ ฝาท้ายก็ จะเด้งขึ้นมานะผมลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ กดที่รีโมทนะครับ กดแช่ไว้เลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มีสัญญาณเสียงแล้วก็มี ฝาท้ายก็สปริงเด้งขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็จะมี ถาดนะครับ เป็นถาดพลาสติกนะครับ นี่ครับรอง นะครับรอง กันน้ำนะครับ ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมมีใส่มาให้จากเจ้าของเดิมเป็นแบบเข้ารูปนะฮะนี่ครับ เข้ารูปของเขามาเลยนะครับ เป็นคู่ตัวนะครับ เข้ารูปมาให้เลยนะครับ รอยหยักรอยอะไรก็จะโค้งเข้ารูปนะครับนี่ฮะ Camry นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นพื้นกระดานนี้นะครับ เป็นพรมสักหลาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นหลุมยางอะไหล่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ล้อยางอะไหล่นะครับนี่ครับ ล้อยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็มี แม่แรงนะครับบล็อกขันต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะซ้ายขวานะครับหลุมยางอะไหล่ก็สวยเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับเป็นซีลทางมะพร้าวสีไข่ไก่แบบนี้ก็อยู่เดิมๆครบเลยนะครับ นี่ครับ หลุมยางอะไหล่สวยนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะฮะ นี่ครับ สวยงามน่าใช้งานครับวันนี้ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่เสรีไทยซอยหกสิบสี่นะครับเข้ามา ซอยเสรีไทยหกสิบสี่ก็ซ้ายมือนะครับ ร้านแรกถึงเลยนะครับเข้ามาจากปากซอยยี่สิบเมตรเองนะครับถึงเลยนะฮะ เอาละครับเข้าไปดูด้านในของเจ้า Camry คันนี้กันหน่อยนะครับ เสา A เสา B ก็จะเป็นดำเงาแบบนี้นะครับสวยงามขอบยางรีดน้ำฝน นะขอบคิ้วโครเมียมต่างๆก็สมบูรณ์นะครับนี่ครับ แนบสนิทกับกระจกเลยกระจกก็เป็นโค้ดเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ มาดูด้านในกันหน่อยนะครับว่าความสวยงามของ Extremo เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับที่ผมบอกคือภายในเนี่ยได้ความสปอร์ตในชุดแต่งของตัว Extremo แบบนี้มาให้เลยโอ้โหครบสวยเลย เบาะนะครับไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมดูเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับไม่มีขาดเลยนะฮะนี่ครับสวยงามนะดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้ามาให้เลยนะครับ สำหรับ ฝั่งคนขับก็จะเพิ่มตัวดันหลังมาให้ด้วยนะฮะนี่ครับมีปุ่มดันหลังให้ด้วยนะครับ ปรับเลื่อนหน้าปรับพนักพิงได้หมดเลย เป็นระบบไฟฟ้าสำหรับตัวเบาะ พวงมาลัยก็ได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็คอนโซลนะครับคอนโซลเกียร์นะฮะจะเป็นลายไม้แบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับคอนโซลเกียร์จะเป็นลายไม้แดงแบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับสวยงามครับ จอนะครับเป็นจอ Toyota เดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับ ตัว Security นะครับสัญญาณการขโมยนะครับมีครบหมดเลยคอนโซลสวยนะครับเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้แดงนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับสปอร์ตลงตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็น บุดำนะครับแล้วก็มีแผงควบคุมกระจกก็จะเป็นชุดไฟฟ้านะครับควบคุมชุดไฟฟ้าตรงนี้จะเป็นไม้แดงกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับนี่ฮะ กระจกมองข้างก็จะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้สครับเพจนะครับแคมรี่เดิมๆเลยนะฮะสวยงามนี่ครับ สครับเพจเดิมๆเลย ฝาที่เปิดฝาท้ายตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะครับฝาท้ายที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับเดิมโรงงานแล้วก็ตัว เบรกนะครับเป็นเบรกเท้านะครับเบรกมือนะใช้เป็นแบบเหยียบนะครับ นี่ครับ push on off นะครับ นี่ฮะ มีพรมนะครับแคมรี่ให้ นะเป็นพรมเดิมโรงงานเขาอยู่ครบเลยนะครับเป็นพรมสวยนี่ครับสีเทา นุ่มนะครับนี่ครับเป็นพรมเดิมของเขาอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ เบาะหนังนะครับสีดำนะครับ เบาะสวยเลยนะครับเบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับไม่มีแตก ตะเข็บเบาะไม่มีแตกไม่มีแยะนะครับคุณผู้ชมสวยงามนี่ครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะมีแอร์หลัง กรอบแอร์หลังก็จะเป็นลายไม้แดงแบบนี้นะครับ มีแผ่นยางนะครับมีพรมให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ มีแผ่นยางมีพรมให้ครบเลยนะครับ สวยงาม พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับโฉม Extremo ปี สองพันสิบสาม ใครหาอยู่บ้างนะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถสวยน่าใช้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามนะครับคันนี้น่าใช้งานนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ใส่ลมยางไนโตรเจนด้วยนะครับ มีตัวโลโก้นะครับ นี่ครับ Toyota เพทาอยู่นะครับ นี่ครับ รถเดิมเช็คศูนย์หมดนะครับคันนี้นะ ความดันลมยางต่างๆนะครับ มากับประตูเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับ เดิมๆเช่นกันนะครับ สวยงาม เม็ดองเม็ดอาร์คก็สามารถดึงได้หมดนะครับ นี่ฮะดึงให้ดูกันได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับรถโครงสร้างเดิมนะครับการันตีนะครับรถประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะ นะครับแล้วก็โครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกา จมน้ำตัดต่อกับเครื่องไฟไหม้น้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับราคาเพียงสามเก้าห้าเองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาป้ายแดงลองไปเช็คดูตอนนั้นเปิดตัวน่าจะล้านกว่าอยู่แล้วสำหรับ Toyota Camry นะครับวันนี้ราคาเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กระจกก็เดิมทุกบานเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยโคตรเดิมนะครับเม็ดอาร์คแล้วก็ดึงให้ดูทุกบานนะครับ นะครับการันตีรถโครงสร้างเดิมๆนี่ฮะ เม็ดอาร์คก็ดึงให้ดูได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ เพื่อนๆใดสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะสามารถโอนจองล็อกรถนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท เตรียมเอกสารนะครับรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม ด้วยนะครับคุณผู้ชม นะฟิล์มเดิมเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม แล้วก็ตัว scuff plate ต่างๆนะครับนี่ครับมีอยู่ครบเดิมโรงงาน ทุกอย่างเลยนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ ไฟ welcome light นะครับ อยู่ครบนะครับ safety ตัวล็อกเด็กนะครับ ครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเม็ดอาร์คฝั่ง ซ้ายกันนะครับ กระจกบานหลังเป็นตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามซ่อนอยู่ตรงกระจกตรงนี้นะครับ ตัว duck bar มีให้นะครับโลโก้ต่างๆสวยนะครับไฟท้ายสวยงามนะครับไม่มีแตก กระจกโคตรเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ฮะโคตรเดิมโรงงานหมดเลย มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับฝั่งซ้าย ปีกเบาะต่างๆก็ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย Camry สองจุดศูนย์ G Extremo นะครับปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ครับมีที่ใส่บุหรี่ด้วยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับกระจกไฟฟ้าทุกบานเลยนะครับ ตัว scuff plate ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับมีอยู่ครบหมดเลยนี่ครับ พรมต่างๆก็มีให้ครบเลยนะฮะนี่ครับสวยนะครับชุดแต่ง Extremo สวยมากนะครับ ตรงกลางเบาะแถวที่สองเบาะหลังนะครับตรงนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ เป็นที่พักแขนแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับเปิดออกมาตรงนี้จะเป็นกรอบไม้แดงนะครับ นี่ครับเปิดออกมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็มี ช่องสำหรับ หยิบสัมภาระด้านหลังนะครับสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนะครับนี่ฮะ สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเก็บได้เลยนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะ มีม่านไฟฟ้าหลังตัวนี้จะไม่มีม่านด้านข้างนะครับจะมีม่านไฟฟ้าหลังให้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับเรามาดูเม็ดอาร์คบานนี้กันนะครับบานซ้ายหลังนะครับ ดึงขอบยางให้ดูกันเลยนะครับนี่ค่ะ ดึงขอบยางให้ดูกันเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนี่ครับ นี่ครับดึงให้ดูทุกบานเลยครับคุณผู้ชมดึงให้ดูทุกบานทุกจุดเลยนะครับก็รีวิว ให้ละเอียดเลยให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับแบบจุใจเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถจริงก็สามารถดูผ่านรีวิวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับรถสวย คิ้วโครเมียมต่างๆก็ไม่มีบุบนะครับ นี่ครับขอบยางที่น้ำฝนก็ไม่มีแบบ ผุไม่มีกร่อนนะฮะนี่ครับทั้งบนและล่างหมดเลย คิ้วสวยนะครับนี่ครับคิ้วสวย แล้วก็หลังคาก็สวยเดิมๆนะฮะหลังคาเดิมโรงงาน ไม่มีด่างนะครับไม่มีซีดไม่มีด่างไม่มีแดดเลียนะครับ เสา A เสา B นะครับก็เป็นดำเงานะครับไม่มีบุบไม่มีแตกนะครับ นี่ครับมือจับต่างๆก็สมบูรณ์นะครับโครเมียมนี่ครับ มาดูเม็ดอาร์คบานสุดท้ายกันนะครับบานฝั่งซ้ายหน้านะครับข้างๆคนขับนั่นเองนะฮะ นี่ครับรูปให้ดูกันเลยนะครับเม็ดอาร์คก็สวยเดิมทุกบานประตูนะครับ รับประกันรถโครงสร้างเดิมนะครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะตัวบุกันเสียงต่างๆนะครับแผ่นเพดานต่างๆก็ยังขาวยังใสอยู่เลยเห็นไหมครับตรงนี้ นี่ครับสวยงามนะครับคันนี้ ได้โฉม Extremo ด้วยนะครับเป็นชุดแต่งที่แต่งมาให้จากโรงงานได้ภายในเป็นเบาะสีดำสปอร์ตลงตัวนี่ครับ นี่เบาะข้างๆคนขับนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาด้วยนะครับสองตัวเลยสำหรับคนขับก็จะมีตัวดันหลังเพิ่มมาให้นะครับ เพจก็จะเป็นเพจเดิมโรงงานคุณผู้ชมนี่ครับปี สองพันสิบสาม นะครับเพจเดิมโรงงานเลยนี่ครับ สติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ น็อตกาบประตูก็เดิมๆเลยนะครับนี่ค่ะจะมีคำเหมือนเลขสิบเอ็ดอยู่ตรงหน้าโค้ดของเขานะฮะอยู่เดิมครบหมดเลยนะฮะสครับเพจต่างๆก็สวย นะครับไม่มีแตกนะครับสวยงาม นะครับคิ้วคอนโซลก็จะเป็นลายไม้แดงแบบนี้นะครับสวยงามนะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับ สวยงามเลยแอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ คอนโซลเกียร์นะครับลายไม้แดง เปิดออกมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้สองแก้วนะครับตรงนี้ก็เปิดออกมาเป็นที่ใส่ของได้นะครับมีตัว power outlet ด้วยนะครับตรงนี้สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ ตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับที่พักแขนเปิดออกมาก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับนี่ครับ เก๊ะก็ค่อนข้างลึกเลยนะครับใส่ของได้นะครับเยอะพอสมควร ไม่มีขาดนะครับตัวบุนุ่มตัวที่พักแขนต่างๆไม่มีขาด มีรีโมทให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับนี่ครับเป็นของ Toyota แท้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงก็เป็นของ Toyota แท้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แอร์นะครับ ออโต้ซ้ายและขวาแยกอิสระซ้ายขวาหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังระบบนำทาง Navigator ให้มาครบเลย ตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นที่จุดบุหรี่นะครับที่ใส่บุหรี่นะครับใส่เหรียญใส่อะไรได้หมดใส่นามบัตรได้หมดเลยนะครับ ที่จุดบุหรี่ก็มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มกด ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้สามารถใส่ของได้ นี่ครับรีโมทวางตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ เนี่ยคอนโซลสวยนะครับเก๊ะสามารถล็อกได้นะครับมีกุญแจล็อก สามารถล็อกได้เลยนะครับ นี่ครับ คู่มือการใช้งานนะครับสำเนารถต่างๆก็อยู่ครบเลย นี่ครับคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับพรบนะครับ ภาษีพรบต่างๆมีอยู่ครบเลยนะครับคันนี้สวยงามนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยคันนี้นะครับโอนมาเป็นลำดับที่สองเองนะครับนี่ฮะ นี่ครับมือเดียวป้ายแดงนะครับโอนมาเป็นบุคคลลำดับที่สองนะครับลำดับแรกก็จะเป็น Finance นะครับผมนี่ครับ รถมีเล่มพร้อมโอนนะครับผมคันนี้สวยงามน่าใช้งานนะครับ Toyota Camry ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้รถสวยมาอัปเดต มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานนะครับสปอร์ตนะครับแต่งครบมาจากโรงงานเป็นโฉม Extremo นะครับในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินแท้นะครับไม่เคยมีการติดแก๊ส นี่เลยนะฮะสวยงาม ปี สองพันสิบสาม แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ใครจะซื้อสด จะจัดไฟแนนซ์อย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะฮะ สำหรับเจ้า Camry คันนี้นะครับ นี่ค่ะ สวยงามน่าใช้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถหน่อยนะครับดูระบบหน้าจอนะครับ ระบบแอร์กันหน่อยครับคันนี้ นี่ครับ สตาร์ทรถดูระบบหน้าจอระบบแอร์กันหน่อย นี่ครับ นี่ฮะตัวจอนะครับก็เป็นจอ Toyota แท้เดิมนะครับโรงงานเลย Toyota Camry นะครับสตาร์ทไวนะครับแอร์ทำความเย็นได้ไวเพราะว่าตัวรถค่อนข้างคอมค่อนข้างใหญ่ นี่ครับแล้วก็ตัวระบบนำทางนะครับ Navigator ต่างๆก็ให้มาครบคันนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ถอยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ จะมีเซ็นเซอร์มีไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับปรับออโต้ได้นะครับตรงนี้นะครับ ปรับโหมดต่างๆได้หมดนะครับ นี่ฮะ ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยนะครับ ม่านหลังนะครับก็ทำงานปกติเลยนะฮะนี่ผมกดม่านหลังให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับตัวม่านก็ใช้งานได้ปกติเลยครับคุณผู้ชม คราวนี้กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบปรับมือธรรมดานะครับนี่ครับปรับมือนะครับไฟส่องสว่างด้านในก็เป็นสี warm แบบนี้นะครับ ที่ใส่แว่นตาต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ ตัวบังแดดนะครับก็จะเป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะกำมะหยี่นุ่มๆนะครับ แล้วก็มีกระจก นะครับแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับ สอง ชิ้นนะครับสองบานเหมือนกันเลยมีกระจกมีไฟนะครับ เป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยนะครับคุณผู้ชม คอนโซลสวยแอร์เย็นนะครับรถเครื่องนิ่งเลยนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม ภายในห้องโดยสารเงียบครับ ก็เหมาะสมกับ รถราคาหลักล้านนะครับคุณผู้ชม Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo นะครับเปิดตัวป้ายแดงราคาล้านอัพแน่นอนวันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับคอนโซลเกียร์หัวเกียร์ต่างๆไม่มีถลอกนะครับพวงมาลัย นะครับผิวพรรณดีมากนะครับไม่มีถลอกเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับปุ่มกดก็จะมีนิดหน่อยนะครับตามสภาพการใช้งาน นะครับแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับพวงมาลัยก็ผิวพรรณดี นี่ครับ คอนโซลสวยนะครับคันนี้นะฮะถือว่าสวยเลยคอนโซลนะฮะ แอร์ก็เย็นนะครับแอร์เย็น นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องนะครับดูเลยของตัวห้องเครื่องกันหน่อยว่าคันนี้ ห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถอยู่นะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะครับไปฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานกันด้วยนะครับคันนี้นะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานกันเลย นะฮะจะเปิดไฟหน้ากับไฟท้ายให้ดูกันด้วยแล้วว่าไฟเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวต่างๆนะครับมาดูกันแอร์เย็นมากนะครับวันนี้ แอร์เย็นเครื่องเงียบนะครับขับดีช่วงล่างนิ่มนวลสปอร์ตลงตัวด้วยชุดแต่ง Extremo ทั้งคันนะครับชุดแต่ง Extremo ทั้งคันเลย นี่ครับไฟท้ายที่เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือไฟท้ายนะครับสวยงามอ่า ไฟสองป้ายต่างๆก็ติดครบหมดนะครับเซ็นเซอร์หลังก็ทำงานนะครับไฟท้ายซ้ายขวาไม่มีแตก นี่ครับไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะฮะ นี่ครับมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างซ้ายขวาให้ด้วยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับคุณผู้ชม ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก ต่างๆก็ให้มาครบเลยนะครับ นี่ครับไฟด้านหน้านะครับ ซ้ายขวาติดหมดนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลย ชุดแต่งต่างๆนะครับ ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ ก็ทำงานปกติเลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องดูกันหน่อยนะครับคันนี้ ฝาโปรงหน้าก็จะเป็นโช้คนะครับ ก็เปิดง่ายนะครับ นี่ครับเป็นโช้คนะครับ เปิดง่ายนี่ครับ เครื่องยนต์ก็แบบ วี วี ที ไอ สิบหก วาล์วเบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนี่ครับ เครื่องยนต์เดิมโรงงานดูซีลเครื่องนะ เครื่องไม่มีเยอะครับคุณผู้ชม สวยๆ ใสๆเลยนะฮะ นี่คือเครื่องยนต์นะครับ โตโยต้าเดิมแท้นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วี วี ที ไอ สิบหก วาล์วนะครับ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องสายพานต่างๆ ก็เดินปกติเลยนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับคุณผู้ชม เอ บี เอส ต่างๆ มีครบหมดนะครับ เบ้าโช้คต่างๆ สวยงามนะโช้คฝาโปรงหน้าเดิมๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ขอบยงขอบยางต่างๆ สมบูรณ์นี่ครับ เครื่องสวยนะครับ แล้วก็น็อตฝาโปรงก็เดิมๆโรงงานเช่นกันนะครับนี่ครับแผงคอจิ้งหรีดตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับ ตัวคาลิปเปอร์ตรงนี้ก็เดิมๆอยู่ครบหมดเลยเครื่องยนต์สวยครับคุณผู้ชม เครื่องแห้งสะอาดใสนี่ว่าเรียกว่าเครื่องแห้งสะอาดใสเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด ไม่มีสะอึกน้ำมัน ไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีสั่นนะครับผมหัวฉีดคอยจุดระเบิดนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แบตเตอรี่นะครับนี่ฮะแบตเตอรี่นะครับนี่ครับ ไฟเต็มนะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะดูตามแนวตรงนี้เลยนะครับนี่ครับซ้ายขวาเดิมๆเบ้าโช้คมาร์คสี คิว ซี เดิมโรงงานต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ หัวลงหัวน็อตต่างๆ ก็อยู่ครบหมดซ้ายขวาน็อตเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนเอ่ยสติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ฝากระโปรงหน้าต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับน็อตเดิมสวยเดิมไม่มีขยับเลยคันนี้ เรียกว่าคุณภาพเกรด A พร้อมใช้งานนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใครที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ จะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดให้นะครับ นี่ครับ ดูเครื่องยนต์นะสวยมากๆ โค้ดต่างๆยังคมชัดชัดเจนนะครับ ซีลเครื่องไม่มีเยิ้ม ฝาเครื่องสวยๆใสๆเลย เครื่องแห้งสะอาดใสนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ ใครสนใจฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo เข้าใหม่นะครับ ปี สองพันสิบสาม แท้นะครับ สวยทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับ สีดำหล่อมากนะครับ ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องการมาดูรถจริง มาทดลองขับเข้ามาได้ที่เสรีไทยซอย หกสิบสี่ นะครับ ซ้ายมือเข้ามาประมาณ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็เห็นเลยซ้ายมือนะครับ ก็มาดูรถจริงกันได้เลย หรือว่าใครต้องการจะโอนจองล็อกรถไว้ ชอบคันนี้กลัวไม่ทัน กลัวรถติดจองก็โอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ โอนจองและแจ้งสลิปการจองมานะครับ กรณีถ้าจัดไม่ผ่านจริงๆ เราคืนมัดจำเต็มทุกบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการยึดมัดจำลูกค้านะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo สองพันสิบสาม เข้าใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่จะรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สนใจรถคันไหนเพิ่มเติมหรือคันนี้อย่างไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ แอดที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ